รองอธิบดีกรมขนส่งทางบกฮะ
ค่ะ
ท่านจิรุตม์ วิศาลจิตรนะครับขณะนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกำภูครับสวัสดีคุณรัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคำถามแรกเลยครับท่านรองครับทำไม
ครับ
อนุมัติให้ปรับขึ้นค่าแท็กซี่ครับ
ครับก็ค่าแท็กซี่เนี่ยนะครับ เมื่อปี 2535 นะครับเป็นการกำหนดให้มีแท็กซี่มิเตอร์เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อปี
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
2535 แล้วก็มาปรับ ครั้งแรกนะครับปรับขึ้นกิโลเมตรละ50 สตางค์เอาปี 2551 นะครับ
ครับ
และครั้งนี้เป็นการปรับครั้งที่2ครับในปี
อืม
2557 เนี่ยนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ก็มีคณะทำงานที่ก็ได้รับ ข้อมูลจากหลายฝ่ายว่าต้นทุนการประกอบการแท็กซี่นั้นน่ะไม่เพียงพอนะครับก็เลยมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณา
อืม
ต้นทุนอัตราค่าโดยสารอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ได้พบว่าก็ค่าโดยสารแท็กซี่ก็เป็นอัตราที่
ครับ
ยังต่ำอยู่จริงๆนะครับถ้าเทียบกับต้นทุนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการที่จะพิจารณาการปรับอัตราค่าโดยสารให้สะท้อนกับต้นทุนที่แท้จริงครับ
อืม อืมคือต้นทุนเนี่ยหมายถึงต้นทุนของเจ้าของอู่หรือว่าต้นทุนของคนขับแท็กซี่ครับท่านรองฮะเวลาเราเอามาพิจารณา
ครับทั้งสองทางครับ
ทั้งสองทางใช่ไหมฮะ
ครับต้นทุน
อืม
เจ้าของอู่ก็เป็นต้นทุนค่ารถนะครับมีค่ารถมี ค่ารถค่าแรงคนขับนะครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ
อืม
ค่าซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าเชื้อเพลิงแต่ละวันที่คนขับจะต้องเติมเชื้อเพลิง
ค่ะ
ทั้งแก๊ส
อืม
CNG ทั้งแก๊ส LPG นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งแก๊ส CNG ก็เป็น 75% ของรถทั้งหมดก็
อ๋อ
อืม
ใช้ต้นทุนของค่าแก๊ส CNG เป็นหลักครับ
ค่ะ
ครับ
8% ปรับขึ้นมาแล้วคุ้มต้นทุนหรือยังคะ
ครับ 8% นี่ น่าจะคุ้มบ้างครับคุ้มบ้างครับจริงๆแล้วมัน ที่คิดเอาไว้มันประมาณเฉลี่ยอยู่ประมาณ 13% นะครับ
อ๋อเหรอครับ
อ๋อ
แต่ว่าทางครับผมแต่ทางก็ทางกรมเองทางกระทรวงคมนาคมเองก็มีนโยบายที่ว่าจะให้ปรับเป็น สองครั้งเพื่อให้แท็กซี่เนี่ย มีแรงจูงใจแล้วก็จะประเมินผลให้ปรับปรุงตัวเองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของตัวรถความสะอาดของรถนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิเสธรับผู้โดยสารก็จะให้แท็กซี่นั้นมีการปรับปรุงตัวเองนะครับก็จึงแบ่งการ ขึ้นราคาเป็นสองครั้งครับ
ค่ะ
อืมครับ
ถ้า6เดือนประเมินแล้วไม่เป็นที่พอใจของผู้ใช้หรือว่าผู้โดยสารนี่จะขึ้น 5% ให้ครบ13ไหมคะ
ครับก็อยู่ที่ผลของการประเมินครับในรอบ
อืม
อืม
6 เดือนนี้ครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ที่เราขึ้นมาขยักแรก 8% เนี่ยมองว่า บรรดาผู้โดยสารหรือว่าประชาชนทั่วไปเขา จะมีความรู้สึกที่ต่อต้านไหมครับท่านรองฮะ
ก็ อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าทางการบริการสาธารณะรถแท็กซี่เป็นการบริการทางเลือกนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นเยอะเกินไปนะครับ
อืม
แท็กซี่เองก็จะขาด ลูกค้าไปนะครับ
เออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการปรับอัตราค่าโดยสารก็ต้องเป็นราคาที่เหมาะสมกับทุกฝ่ายครับครับ
ครับ
แท็กซี่พออยู่ได้นะครับประชาชนไม่เดือดร้อนมากนักนะครับ
อืม
ต้องดูทุกๆฝ่ายครับพิจารณาทุกๆฝ่ายประกอบด้วยครับ
ครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมครับณวันนี้เนี่ยยังขยับขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับในทางปฏิบัติยังไม่ขึ้นครับประกาศออกแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยยังมีเรื่องของทางเทคนิคที่จะต้องดำเนินการต่อไปครับยัง
ไม่ใช่ว่าแท็กซี่เช้าวันนี้ เออ ครับ อืม
ค่ะ
ขึ้นไม่ได้ครับจนกว่า
ครับ
แท็กซี่นั้นจะหนึ่งคือผ่านการตรวจสภาพรถยกระดับของกรมการขนส่งทางบกสองคือ
อืม ครับ
ปรับจูนแท็กซี่มิเตอร์
อืม
สามเอาแท็กซี่เอาที่ปรับจูนมาให้กรมการขนส่งทางบกตรวจรับรองเพื่อที่จะซี
ครับ
ลมิเตอร์ครับก็
ค่ะ
ท่าน
ยังมีอีกสามขั้นตอนครับแต่ว่าบางคนเนี่ยแท็กซี่
ครับท่านรองครับ
30,000 กว่าคันเนี่ย
อืม
ได้ตรวจสภาพรถผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่
อ๋อครับ
2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้เรียกรถแท็กซี่แล้วก็ระดมตรวจไป
อืม
ค่ะ
30,000ครับประมาณสัก 45% ของทั้งหมดนะครับ
อ่า
ผ่านไปบ้างแล้วก็พวกนี้ก็จะเหลือแค่2ขั้นตอนแค่นั้นครับ
ครับ
ถ้าใครยังไม่ตรวจก็ต้องไปผ่านต้องตรวจให้ผ่านก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
หมายความว่า 30,000 คันที่ผ่านการตรวจไปแล้วนี่ขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้หรือเปล่าฮะหรือว่ายัง
ยังครับยังครับต้องไปปรับจูนมิเตอร์ให้ตรงตามต้นแบบที่กำหนดตามราคาใหม่ที่กำหนด
เออ ครับ อ๋อ
แล้วก็นำมิเตอร์นะยังไปวิ่งไม่ได้นะครับต้องนำมิเตอร์นั้นมาให้กรมการขนส่งทางบกตรวจวัดมาตรมิเตอร์เนี่ยให้มีมาตรฐานและก็ตรงไปตามอัตราที่กำหนดครับ
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
เขาจูนเองได้ไหมครับท่านรองฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
จูนไม่ได้นะ
ใช่ครับจะต้องใช้เทคนิคของเจ้าของมิเตอร์ครับคือบริษัทที่จำหน่ายมิเตอร์อยู่ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่10บริษัทมี
ค่ะ
ครับ
มิเตอร์ทั้งหมด17รุ่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะ
แท็กซี่จะต้องกลับไปที่บริษัทมิเตอร์เพื่อที่จะต้อง
อ๋อ
ครับ
ให้ทางบริษัทมิเตอร์นั้น จูนให้ตามต้นแบบที่กรมให้การรับรองไปครับ
ครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าจะเริ่มมีผลเลยเนี่ยประมาณวันที่เท่าไหร่ฮะท่านรอง
ถ้าประมาณนะครับก็หลังจากนี้ไปประมาณ 7-10 วันเนี่ย
อืม
แท็กซี่เนี่ยน่าจะเริ่มเอา มิเตอร์เนี้ยไปจูนได้นะครับแล้วก็แท็กซี่ที่ผ่านการตรวจสภาพแล้วก็สามารถที่จะเอาไปจูนแล้วก็มาตรวจรับรองได้ครับครับ
ค่ะ สติกเกอร์ที่เห็นออกอากาศตอนนี้สีน้ำเงินถูกต้องไหมคะท่านรองคะ
ครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับสติกเกอร์คือถ้าตรวจสภาพแล้วผ่านการจูนมิเตอร์ผ่านการรับรองมาตรฐานเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยก็ทางกรมก็จะติดสติกเกอร์ไปให้ครับกับแท็กซี่คันดังกล่าวครับ
นี่คือสติกเกอร์ ค่ะ หมายความว่าคันนี้สามารถใช้ระบบ มิเตอร์อันใหม่ค่าใช้จ่ายอันใหม่แล้ว
ใช่แล้วก็เริ่มถึงจะเริ่มใช้ระบบใหม่ได้ครับ
ให้สังเกตสติก
ครับ
ตามใหม่ได้ครับ
เกอร์ตัวนี้นะคะ
ครับ
ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากเราอนุญาตให้มีการปรับเนี่ยที่เราตั้งเป้าหรือคืออยากเห็นเลยคืออยากเห็นอะไรฮะ
อยากเห็นเลยคืออยากเห็นแท็กซี่มิเตอร์มีบริการที่ดีแล้วก็ไม่มีการปฏิเสธผู้โดยสารครับสิ่งที่อยากเห็นครับ
ครับดีแล้วไม่ปฏิเสธผู้โดยสาร
เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าแท็กซี่ก็ได้ราคาที่คุ้ม
ครับ
ต้นทุนแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
คุ้มต้นทุนในส่วนหนึ่งแล้วนะครับครับถ้าปรับปรุงตัวดีขึ้น
ครับ
จากต้นทุนที่เราคิดไว้ว่าควรจะขึ้นเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
13% เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็จะได้ตามที่ทางกรมเองทางคณะทำงานร่วมหลายฝ่ายที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับคุณครูครับคุณรัชนีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ